สวัสดีครับน้องๆครับมาเจอกันอีกครั้งกับข้อ 15 ครับ 7 วิชาสามัญปี 2557 ครับน้องครับ 7 วิชาสามัญนี้ยื่นได้หลายคณะเลยนะน้องนะอย่าพลาดอย่าพลาดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะมาโจทย์กันก่อนเนาะมาโจทย์ก่อนโจทย์ข้อที่ 15 มีวงจรไม่วงจรหนึ่งอ่านโจทย์ง่ายๆแป๊บเดียวโจทย์สั้นๆหลังจากสับสวิตช์ลงนานแล้วหลังจากสับสวิตช์ลงนานแล้วมีประจุอยู่ใน C มีปริมาณเท่าไหร่ อ้าวงงครับน้องครับอ่านโจทย์มายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยถามหาที่ว่า C ตัวเนี้ยมีประจุเท่ากับเท่าไรเป็นตัว Q เนี่ยเท่ากับเท่าไรครับน้องครับทำยังไงครับน้องครับทำยังไง มีจุดง่ายๆทริคนิดเดียวครับน้องครับสำหรับตัวเก็บประจุนะเมื่อเรารวบรวมแนวข้อสอบกันออกมาหมดแล้วนี่ออกได้แค่2ลักษณะครับน้องครับลักษณะแรกคือลักษณะในข้อ 10 คือการอัดประจุครับน้องครับลักษณะที่2คือลักษณะที่สับสวิตช์เป็นเวลานานๆครับสับสวิตช์เวลานานๆมันจะทำให้เกิดสิ่งหนึ่งคือตัวเก็บประจุจะทำหน้าที่เสมือนเป็นวงจรเปิดครับน้องครับเสมือนเป็นวงจรเปิดและมาดูกันนี้ครับมันจะมีที่ง่ายๆอีกทริคหนึ่งเราจะแสดงให้เห็นโดยกล่องนี้ครับน้องครับผมพี่จะแสดงให้เห็นโดยกล่องนี้ก็คือว่าเมื่อมีประจุนะ R ตัวนี้มีหรือไม่มีก็ได้นะฮะน้องฮะแต่มีไว้เพื่อไม่ให้ไฟนี่เข้าตัวเก็บประจุแรงเกินไปประมาณนั้นเองแต่เมื่อเสียบโวลต์มิเตอร์เข้าไปนี่ฮะในวงจรนี้โวลต์มิเตอร์จะอ่านค่าความต่างศักย์ได้เท่ากับ V ครับน้องครับแต่เมื่อสับสวิตช์ไปนานๆ C จะปฏิบัติตนเหมือนเป็นวงจรเปิดคือไม่มีกระแสไหลครับและความต่างศักย์ณจุดนี้มาจากอะไรครับน้องครับเมื่อมีกระแสไหลใน R V เท่ากับ IR ครับน้องครับแต่ I เป็น0 V ค่อม R เลยเป็น0ครับเลยเหลือเฉพาะความต่างศักย์ตรงนี้เกิดจากความต่างศักย์ของตัวเก็บประจุครับความต่างศักย์ของตัวเก็บประจุอย่างเดียวนะมีค่าเท่ากับ V เท่ากับนะครับ Q ส่วน C ครับน้องครับ V เท่ากับ Q ส่วน C นั่นหมายความว่าจุดนี้กับจุดนี้ครับน้องครับ A กับ B เนี่ยครับ R นี้ต่อขนานกับวงจรเปิดวงจรนี้ถ้าพี่สามารถหาความต่างศักย์ระหว่างจุด A กับจุด B ได้ความต่างศักย์ณจุดนี้ก็จะเท่ากับความต่างศักย์ณวงจรเปิดนี้นี่เองครับน้องครับโอเคครับน้องๆครับเมื่อพี่แปลงนะแปลงวงจรที่อยู่ในโจทย์ของเรานะครับมาเป็นวงจรนี้เพื่อให้การหาความต่างศักย์ที่ง่ายขึ้นครับน้องครับโดยมีทริคอยู่ง่ายเหมือนเดิมครับมีทริคอยู่ง่ายเหมือนเดิมต่อขนานนะครับต่อขนาน v เท่าแต่ถ้าต่ออนุกรม v แบ่งต่อขนาน v เท่าต่ออนุกรม v แบ่งครับน้องครับดูวงจรพดุงพลังของเรานี่ฮะต่ออนุกรมกับ R ตัวเดียวแต่วงจรพดุงพลังนี้ R รวมมีค่าเท่ากับ R บวก R เป็น 2R เส้นบนครับขนานกับ 2R เส้นล่างรวมกันก็เป็น R เหมือนเดิมครับน้องครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่า V ที่มาเต็มๆจากโจทย์ให้มาเป็น V จะมาค้างอยู่ที่ R ตัวแรกคือ V ส่วน 2 ครับน้องครับ และจะกระจายขึ้นไปเป็น V ส่วน 2 ในวงจรนี้เหมือนกันครับน้องครับ V ส่วน 2 ในวงจรนี้เหมือนกันครับ แต่เมื่อวงจรนี้ V ส่วน 2 ต่อกันแบบขนานครับน้องครับ ก็จะขึ้นเส้นบนไป V ส่วน 2 ลงมาข้างล่างเป็น V ส่วน 2 ครับน้องครับ ลงมาข้างล่าง V ส่วน 2 เมื่อดูแค่เส้นบนครับผม เพราะเราต้องการหาความระศักย์ที่ A กับ B ครับ หาความระศักย์ที่ A กับ B V ส่วน 2 ต้องไปตกข้อมที่ R กับ R ตัวนี้ครับน้องครับทำยังไงเอ่ยทำยังไงเอ่ยถึงจะรวมกันได้ V ส่วน 2 เหมือนเดิม ก็อยู่ที่ R ตัวแรกคือ V ส่วน 4 ครับน้องครับ และจะไปตกข้อมอยู่ที่ R ตัวที่เราต้องการหาคือ V ส่วน 4 เหมือนกันครับน้องครับ หลักการแบ่ง R ควรทำได้นะครับ เพราะเป็นสิ่งที่ง่ายมากเนาะก่อนสอบเราควรทำได้กันทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมาดูกันอีกว่าเฮ้ย VAC เนี่ยมันต่อขนานนะน้องนะ ต่อขนานกับตัวเก็บประจุที่เราต้องการหานั่นเอง ตัวเก็บประจุที่เราต้องการหาทั้งนั้น VAB เนี่ยครับน้องครับเท่ากับ V ส่วน 4 นะครับน้องครับ จะมีค่าเท่ากับวงจรนี้ที่มันอยู่ด้านบนตัวนี้ไงที่มันอยู่ด้านบนตัวนี้แต่เรายุบมาเป็นวงจรที่ให้มันดูง่ายขึ้นครับน้องครับ วงจรด้านบนตัวเก็บประจุเมื่อสับสวิตช์ไปเวลานานๆ ความต่างศักย์จะเกิดจากตัวเก็บประจุเพียงอย่างเดียวก็คือ Q ส่วน C ครับน้องครับ โจทย์ถามหา Q ดังนั้นย้ายข้างสมการ Q เลยมีค่าเท่ากับ CV ส่วน 4 ครับน้องครับผม4 แต้มครับ หลักๆของโจทย์ข้อนี้น้องต้องเข้าใจ concept ของการปฏิบัติประพฤติตัวให้เป็นวงจรเปิดของสิ่งดีๆนะครับน้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ